อ่ะ สวัสดีครับ ญาติมิตรแฟนคลับ FC ทางช่องบ่าวเอกพาแซ่บครับ มื้อนี้บ่าวเอกก็มาขอบคุณผู้ที่ติดตามนะครับ ผู้ที่รับชม ให้กำลังแรงใจกันมาตลอดครับ
เหตุการณ์ชุลมุนมากเลยนะครับ
ผู้ที่กด
เสียงกรี๊ดเนี่ยเสียงตกใจ
ถูกใจกดคอมเมนต์นะครับ
และเหตุการณ์นี้มีผู้สูญเสียด้วย
กดไลค์กดแชร์
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ร้านแห่งหนึ่งครับอยู่ในพื้นที่ตำบลบึงคำน้อยอำเภอลำลูกกาจังหวัด
กดติดตามครับ ก็ ขอบคุณครับ ปีใหม่นี้ก็ให้สุคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
คนแรก สุริกรอายุ 35 ปีคนนี้
บ่เจ็บบ่จนครับ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ
อีกคนหนึ่งนายนพดลอายุ 39 ปี
ทำมาค้าขึ้น เฮงๆรวยๆ
บาดเจ็บสาหัสครับ
ตลอดปีและตลอดไป
จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยบอกว่าคนร้ายเนี่ยคือเข้ามาที่ร้าน
เงินทองไหลมาเทมาเฮ็ดหยังให้มีความสำเร็จ
แล้วทีนี้เกิดการยิง
นะครับ
ขึ้นการก็เข้าไปห้ามการก็เลย
บ่าวเอกก็บ่มีหยังตอบแทนครับนอกจากคำอวยพรดีๆ
ก็ หลายคนนะครับ รีบขึ้นรถเพื่อ
ความขอบคุณนะครับ ก็อย่าลืม
ทางผู้กำกับการสภ.
กดติดตาม
ลำลูกกาพันตำรวจเอกวิวัฒน์แย้มนิ่มบอกว่าแล้วเล่าจริงๆสั่งปิดกิจการแล้วนะครับแต่เจ้าของร้านแอร์มาเปิด
ให้กำลังแรงใจกันนะครับ บ่าวเอกพาแซ่บ มีหยังแซ่บๆก็สิพาพี่พาน้องกินเนาะครับ
และจัดงานฉลองเข้าดาวปีใหม่ครับตอนนี้รู้ตัวมือปืน
บ่แม่นกินโซ่ครับกินแซ่บเนาะ
กำลังหลบหนีอยู่ครับและจากการตรวจสอบพบว่าคนร้าย
ผู้ใดกินบ่แซ่บนอนบ่หลับ เข้ามาติดตามไว้
มีประวัติก่อเหตุมาอย่างโชกโชน
นะครับ บ่าวเอกสิพากินแซ่บๆนะครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้อย่างน้อยๆ
อาหารก็ตามมีตามเกิดพื้นบ้านเฮาครับ
5 ด้วยกัน ซึ่งถือว่าผู้ก่อเหตุเป็นบุคคลอันตรายครับใครแส
มีหยังก็ กินไปนะครับ
รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ทันที
กินเพื่ออยู่
ส่วนสาเหตุเนี่ยคือทางผู้ก่อเหตุเขาไม่พอใจ
นะครับ ตามมีตามเกิด
ทางกาดที่เข้าไปห้ามเขาคือก่อนหน้านี้เขาก็ทะเลาะวิวาทกันแล้วกาดก็
อาหารอีสานบ้านเฮานะครับ บางมื้อก็สิเป็นลาบก้อย
ทางและเข้าไปควบคุมสถานการณ์
บางมื้อก็สิส้มตำ
ตัวผู้ต้องหาคนนี้ทำร้ายแล้วก่อเหตุรุนแรงมาอย่างต่อเนื่อง
ข้าวเหนียวไก่ย่าง แกงอ่อม ต้มแซ่บอิหยังก็ว่ากันไป
ไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยนะครับ
น้ำพริก
ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาภรรยาผู้เสียชีวิตต้องไปร้องขอความช่วยเหลือจากนายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อ
ผักต้มผักลวกนะครับ อ่อมหอยแกงขี้เหล็ก ของแซ่บอีสานบ้านเฮาครับ
ต้องรอดครับเพราะเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมครับ
ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิปขอบคุณนะครับ
ภรรยาผู้เสียชีวิตบอกว่าคืนเกิดเหตุเธออยู่
ทางช่อง YouTube นะครับ
สามีของเธอเสียชีวิตคาห้อง
ของบ่าวเอกพาแซ่บ ตอนนี้ก็มียอดติดตาม
เธอก็เข้าไปห้ามเลยคุณผู้ชม
ขึ้นมา
แต่เป็นฝ่าย
เรื่อยๆครับ
ขับปืนมาผู้ก่อเหตุว่าอย่ามายิงซ้ำสามีของเธอ
ขอบบุญขอบคุณนะครับ ก็อย่าลืมครับ กดติดตามกันไว้นะครับ
แต่ เธอเสียชีวิตนะครับ
กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ครับ
แล้วตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเธอ ตกใจมากเพราะเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างเร็วรวดเร็ว
คอมเมนต์ในสิ่งที่ดีทักทายกันในสิ่งที่ดีให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
แล้วขอยืนยันว่าสามีของเธอไม่มีทะเลาะกับผู้ก่อเหตุแต่อย่างใด
นะครับ เอาโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน
ตามหน้าที่เข้าไปห้ามเท่านั้น
คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
ไปฟังเสียงภรรยา
สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับ
ช้า